จุ๋ย วรัทยา พา PJ น้อย ทัวร์ที่ดิน สิบแปด ไร่ ดีเจพุฒซื้อเก็บไว้ของขวัญให้ครอบครัว ทำเอาหลายคนตั้งตารอพบหน้าเบบีแทบไม่ไหว เมื่อนักแสดงสาวและผู้จัดละครคนเก่ง จุ๋ย วรัทยา และนักแสดงหนุ่มดีเจพุฒ พุฒิชัย ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีลูกคนแรกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจหลังรอคอยที่จะมีทายาทมานานกว่า สาม ปี วันนี้กลายเป็นจริงขึ้นมาแล้ว แถมยังมีชื่อให้เรียกกันเล่นๆว่า PJ น้อยอีกด้วย ล่าสุดจุ๋ย วรัทยาก็มีการโพสต์ภาพอัปเดตชีวิตประจำวันขณะพา PJ น้อยไปเที่ยวพักผ่อนที่บ้านของคุณตาคุณยาย ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นครั้งแรก ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าครรภ์ของคุณแม่จุ๋ยใหญ่ขึ้นมาก แถมคุณสามีก็คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง นอกจากนี้จุ๋ยยังพาชมที่ดินกว้างประมาณ สิบแปด ไร่ที่สามีซื้อไว้ตอนช่วงโควิด สิบเก้า อีกด้วย บอกเลยว่าบรรยากาศดีมีความเขียวขจีมองแล้วสดชื่นสุดๆ ซึ่งจุ๋ยยังบอกอีกว่าพ่อพุฒอยากปลูกอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมด แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ